กติกานี้มีอยู่ว่า เอ่อ กติกานี้คือมีแค่หนึ่งรางวัลนะ กติกามีอยู่ว่า ให้ทุกคน ให้คนที่อยากเข้าร่วม แต่ต้องมีวอนะ ให้มาแบบเขียนคำอะไรก็ได้ในแชทนะครับ ให้ผมถูกใจ ผมจะไม่เอียงข้างใครเลยนะครับ ผมจะเลือกตามอันที่ผมคิดว่ามันดีที่สุด นะ ถ้าสมมติมีคนเดียวภายในถึงสามสิบสามนาทีอ่ะ ก็นั่นแหละ ถ้าไม่มีคนดูในสามนาทีก็จบคลิปบริบูรณ์ ถ้าใครมาแล้วยืนยันตัวตนด้วยนะครับผมผมบอกกติกาไปแล้วนะ เฮ้ย ไม่สิ เปลี่ยนกติกาใหม่ ให้เล่น เอ่อ Minecraft นะครับ แล้วก็ถ่ายคลิปมา Minecraft เอ่อ หนึ่งจุดหนึ่งจุดห้า หรืออะไรดี Minecraft เวอร์ชันอะไรก็ได้นะครับ แต่ต้องเล่น Skywars Solo นะครับ ทำยังไงก็ได้ให้แบบได้ที่ดีๆกว่าคนที่เข้ามานะครับ นะ ถ้าทำที่ได้ดีแล้วก็เอาไปเลย สี่สิบ วอลนะครับ เดี๋ยวผมจะรอดูนะ เวอร์ชันอะไรก็ได้นะ โอเค แล้วเจอกันใหม่ See you again next time ครับผม เดี๋ยวจะประกาศผล เอ่อ อีกสองวัน รีบๆทำตัดต่อกันเร็วๆนะครับ อีกแค่สองวัน แล้วเจอกันใหม่ See you again next time ครับผม